สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคมครับ วันนี้พนักงานบิ๊กซีได้มาส่งลังเปล่า 300 ใบ เพื่อให้เราได้มีลังเปล่าไว้ใส่ขนมโรตีกรอบ ตอนนี้ก็ได้เวลาบ่ายโมง ได้เวลาเอาขนมขึ้นรถครับ ขนมโรตีกรอบเสร็จแล้วพร้อมที่จะออกเดินทางไปกรุงเทพและปริมณฑล ก่อนรถจะมาขึ้นของเราพาชมโรงงานโรตีกรอบของเราครับ แบบแพ็คใส่กล่องใส่ 4 ชิ้นก็มีครับ โรงงานของเราเน้นความสะอาดเป็นหลัก เราใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต ขั้นตอนการทอดเราได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันพืชทุกวัน จึงทำให้ขนมของเราออกมาไม่เหม็นหืนน้ำมันและไม่อมน้ำมัน หนึ่งลังเราบรรจุ 500 ชิ้นครับ สูตรเด็ดของเราคือใช้น้ำตาลที่เคี่ยวจนเป็นคาราเมล โดยไม่มีการใส่แบะแซครับ สูตรแป้งที่ลงตัวและน้ำตาลที่เคี่ยวจนได้ที่ จึงทำให้ขนมโรตีกรอบของเราสามารถเก็บได้นานนับเดือน พนักงานก็ทยอยนำขนมมาวางไว้ ทุกๆลังเราได้ทำการตรวจเช็ค ขนมโรตีกรอบทุกครั้งก่อนถึงปลายทาง วันนี้ขนมขึ้นรถ 50 ลัง เส้นทางที่รถขนมโรตีกรอบวิ่งผ่าน เริ่มจากโรงงานโรตีกรอบ3พี่น้องอยู่จังหวัดสระบุรี อ่างทอง อยุธยา ปทุมธานี ไทรน้อย นนทบุรี เส้นกาญจนาภิเษกขาเข้า พุทธมณฑลสาย 2 สาย 3 สาย 4 บางแค ถนนเพชรเกษม และสมุทรสาคร เส้นพระราม 2 สมุทรปราการแพร่กษา สุวรรณภูมิ มีนบุรี มอเตอร์เวย์ขาออกจากสุวรรณภูมิไปบางปะอิน เย็นนี้รอรับขนมโรตีกรอบได้เลยครับ สำหรับต่างจังหวัด ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก นำส่งวันนี้ ขนมโรตีกรอบถึงมือผู้รับวันพรุ่งนี้ครับ ขนมโรตีกรอบของเรามีรสหวาน มีหน้าต้นหอมและหน้างาดำงาขาวครับ หวานมันกรอบอร่อย ข้างหน้าจะนำมาเสนอใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้รวยๆ